มากินนำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีกไก่ ปีกไก่ทอดบินได้นะครับ อันนี้คือปีกไก่ทอดบินได้พี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มากินนำกัน เป็นข้าวแลงพี่น้องนี่ ปีกไก่ทอดบินได้นี่ ปีกไก่ทอดบินได้พี่น้อง เป็นหยังถึงเอิ้นว่าปีกไก่ทอดบินได้นะ ก็คือมันเป็นปีกไก่ ไก่มันบินได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไก่มันบินได้อยู่แล้ว ตอนนี้เฮาก็เลยเอาปีกไก่ที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้วเนาะ เฮาก็เลยเอามาทอด เฮาก็เลยตั้งชื่อว่าปีกไก่ทอดบินได้ นี่แหละความหมายของมันพี่น้อง มา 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 มากินนำกันพี่น้องมา แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสิมีแจ่วบอง เดี๋ยวข้อยเอาแจ่วบองพี่น้องมา แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง ข้าวเหนียว โอ๊ย ปิดพัดลมก่อนพี่น้อง ข้าวข้อยสิฮ้อนครับ ข้าวข้อยสิแห้ง นี่พี่น้อง แจ่วบองข้อยพี่น้อง นี่แจ่วบองพร้อม กับบักแตงพี่น้อง นี่บักแตง เขามีผักอยู่พี่น้อง มีบักแตงอยู่ นี่บักแตงเขาเนาะ แตง บ้าง กินแบบง่ายๆ พี่น้อง กินแบบง่ายๆ บ้านๆ นะ พี่น้อง นี่ปลาร้าเฮา ต้วยลงไปพี่น้อง ต้วยลงไป แซ่บ แตงพี่น้อง มากินนำกัน ปีกไก่ทอดบินได้ แซ่บพี่น้อง สูตรนี้เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แป้งชุบ แป้งชุบไก่ เฮาก็มีแค่ว่า เอาไก่ไปชุบแป้งแล้วก็ทอดพี่น้อง รสชาติมันแซ่บพี่น้อง รสชาติแซ่บ รสชาติแบบเลิศเลย เฮาบ่ได้ปรุงอีหยังเลยพี่น้อง คือเขาปรุงมาให้เรียบร้อยเลย เลิศอีหลี กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ แต่ถืกพัดลมบ่ฮ้อนแล้วพี่น้อง ถืกพัดลม แซ่บบ่ หมึกแดง ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง มันเย็น มันเย็นฮอดถึง ย้อนถืกพัดลมเนี่ย ปีกไก่ เนี่ย กรอบๆ แซ่บ บักแตง กินใส่กับปลาแดกพี่น้อง ปีกไก่ แซ่บ แบบบ่ได้ปรุงรสหยังเลย เขาปรุงมาเรียบร้อยพี่น้อง ให้เฮาใส่แป้งผสมกับน้ำ จบ ปลาร้าก็แซ่บพี่น้อง ปลาร้าสุกแซ่บแซ่บ พี่น้อง บักแตง บักแตง มากินนำกันพี่น้อง